สวัสดีครับ ถ้าจะบอกว่าดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจก็คงไม่แปลกใช่ไหมครับ เพราะว่าดวงตาทำให้เรามองเห็นและรับรู้ภาพต่างๆ เราใช้สายตาเกือบทุกสิ่งที่เราทำ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ การทำงาน ดูทีวี เขียนจดหมาย ขับรถ และกิจกรรมอื่นๆ อีกนับไม่ถ้วน และถ้าหากดวงตามีปัญหา เราจะทำยังไง วันนี้เรามาทำความรู้จักการเตรียมตัวขยายม่านตาก่อนการรักษา เอ๊ะ มันคืออะไร มีความสำคัญยังไงกับผู้ป่วยและผู้ที่จะตอบข้อสงสัยให้กับเรา คือแพทย์หญิงชุติมาสุภาเวชจะมาอธิบายให้กับเราเข้าใจกันมากขึ้นครับ
ค่ะ การขยายม่านตามีประโยชน์อย่างมากนะคะ ช่วยในการตรวจหาความผิดปกติของจอประสาทตา ปกตินะคะ รูม่านตาคนเราจะมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สามถึงสี่ มิลลิเมตร เมื่อมีแสงผ่านเข้าในลูกตา รูม่านตาจะมีขนาดเล็กลง ดังนั้นเพื่อให้ตรวจจอประสาทตาได้อย่างละเอียดมากขึ้น เราจึงจำเป็นจะต้องหยอดยาเพื่อขยายม่านตาค่ะ จอประสาทตาอยู่ด้านหลังของลูกตาคนเราค่ะ ในผู้ป่วยที่มีโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง อาจพบความผิดปกติของจอประสาทตาร่วมด้วย จึงจำเป็นต้องมีการหยอดยาเพื่อขยายม่านตา ช่วยในการตรวจจอประสาทตาค่ะ
ได้รู้แล้วนะครับว่าม่านตามีหน้าที่อย่างไร The Bangkok Medical Journal ก็มีงานวิจัยที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเตรียมตัวขยายม่านตาครับ ว่ามีความสำคัญยังไง และเราได้มีโอกาสพบกับผู้ที่ทำวิจัยเรื่องการเตรียมตัวขยายม่านตา ว่าทำไมถึงหยิบหัวข้อนี้ขึ้นมาทำวิจัย พบกับคุณภควรรณแซ่ลิ้ม หัวหน้าพยาบาลแผนก อี อี เอ็น ที โรงพยาบาล บี เอ็น เอช จะมาตอบข้อสงสัยกันครับ
ค่ะ เดิมทีไอนะคะก็ทำงานอยู่ที่วอร์ด หก เอ ค่ะ ดูแลผู้ป่วยในในเรื่องศัลยกรรมและกระดูกและข้อค่ะ จากนั้นก็ได้มีโอกาสในการย้ายแผนกมาอยู่แผนกตาหูคอจมูกนะคะ ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นคือไอต้องไปช่วยน้องๆในการขยายม่านตา เพื่อทำการตรวจก่อนพบแพทย์อะค่ะ ก็เกิดความสับสนว่าในการจะหยอดตาเนี่ยเราต้องใช้ยาสองชนิดในการหยอดตาให้คนไข้สลับกันทุก ห้า นาที จากนั้นการต่องานของไอก็เกิดความสับสนว่าตัวไหนหยอดไปแล้วตัวไหนยังไม่ได้หยอด อีกทั้งวิธีหยอดในแต่ละคนก็แตกต่างกันอีกด้วยอะค่ะ
ผมสงสัยครับว่าประสิทธิภาพการขยายม่านตาด้วยวิธีหยอดยานั้น ผลที่ได้เป็นอย่างไร และยาแต่ละชนิดในการขยายรูม่านตานั้น ผลที่ได้แตกต่างกันยังไง
ค่ะ ก็จากผลงานวิจัยนะคะ เราก็ทำการศึกษานำวิธีหยอดยาเนี่ยมาเปรียบเทียบกัน สาม วิธีนะคะ เราก็พบว่าวิธีที่เอายามาผสมกันนะคะ ได้ผลดีที่สุด ซึ่งปกติเราจะใช้เวลาในการหยอดยาให้คนไข้อะค่ะ ใช้ทั้งหมด สี่สิบห้า นาที โดยเราจะหยอดยาเนี่ยประมาณ สี่ ครั้ง แล้วพอเราทำงานวิจัยขึ้นมา เราพบว่าเราหยอดเพียงแค่ สอง ครั้ง ใช้เวลาเพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ
ผมอยากทราบว่าการศึกษาเรื่องนี้มันเกิดผลดีต่อผู้รับบริการยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็จากการที่เราเอายามาผสมกันเนี่ยค่ะ ทำให้ลดเวลาในการรอคอยเข้าตรวจ ทำให้เวลาน้อยลง พยาบาลเองก็ไม่สับสน แล้วก็อีกทั้งป้องกันเรื่องการติดเชื้อ ซึ่งยาที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ เราก็คือใช้กับคนไข้หนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้น
เอาละครับ วันนี้เราได้ทราบแล้วว่าการที่เราช่วยให้เจ้าหน้าที่ไม่เกิดความสับสนในการหยอดตาผู้ป่วย และลดความเสี่ยงที่ผู้ป่วยจะได้รับยาซ้ำซ้อน ทำให้ผู้ป่วยปลอดภัยมากขึ้น วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณคุณไอที่ให้ความเข้าใจในการวิจัยเรื่องนี้นะครับ ถ้าหากมีข้อสงสัยติดตามเราได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกเมดเจอร์นัล ดอท คอม ได้นะครับ ครั้งหน้าจะมีงานวิจัยเรื่องอะไรนั้น ติดตามชมต่อไปนะครับ